คะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่สิบหกธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับนายกก็ได้ออกมาตอบเองแล้วนะครับว่าเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ได้แน่นอนเริ่ม สิบหก ธันวาคมนี้ ซึ่งในคลิปนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คตารางโอนเงินจากทางธนาคารธกสนะครับโอนส่งตรงให้เข้ากับบัญชีของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนกันนะครับซึ่งภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือก็คือครม.นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทว่าหลังจากที่มีมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็คือธกส.เลยครับร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งในวันนี้ทางธนาคารธกส.ก็มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ออกเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน สี่จุดสาม ล้านรายเศษนะครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยจะเริ่มจ่ายนะครับหรือว่าจะเริ่มโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับก็คือวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้เป็นวันแรกนะครับจะใช้ระยะเวลาคาดว่าประมาณ ห้า วันในการดำเนินการให้ครบถ้วนโดยจะกำหนดโอนจ่ายนะครับอ่าเงินนะครับจะส่งตรงเข้าบัญชีกับพ่อพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ขึ้นบัญชีนะครับเป็นรายภูมิภาคนะครับแบ่งเป็น ห้า รอบดังนี้นะครับโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับเรามาดูนะครับรอบไหนกันบ้างก็คือรอบที่หนึ่งนะครับจะโอนวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอันนี้นายกตอบเองนะครับโอนให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวก็คือทางภาคเหนือขอแสดงความดีใจด้วยนะครับต่อไปนะครับรอบที่สองวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนให้กับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ปลูกข้าวบริเวณภาคกลางและทางภาคตะวันออกแอดมินขอแสดงความดีใจด้วยนะครับต่อไปรอบที่สามนะครับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวบริเวณทางภาคอีสานตอนบนนะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยครับ ต่อไปรอบที่สี่ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวทางภาคอีสานตอนล่างนะครับ แอดมินขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ต่อไปรอบที่ห้า วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวทางภาคตะวันตกและทางภาคใต้ ทางภาคตะวันตกก็คือทางภาคกลางนะครับ แถวตามโซนกาญจนบุรีหรือทางราชบุรีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกไปขนาดนี้แล้วนะครับ ในแต่ละพื้นที่ว่าจะโอนวันไหนกันบ้าง แต่ละจังหวัดก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับ ว่าตนนั้นจะได้รับเงินประมาณวันไหนนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับเป็นช่องของแอดมินเกษตรกรทันข่าว เป็นช่องข่าวจริงนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตาม หรือไม่อยากตกข่าวนะครับ ก็ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดกันไว้นะครับ ก็ขอฝากช่องเกษตรกรทันข่าวให้กับพ่อพี่น้องเกษตรกรทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะครับ พูดถึงเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทกันครับ ส่วนแอดมินเองนะครับ ก็ต้องกราบขอตัวลาในช่วงนี้กราบสวัสดีครับ
ก็มติครม.ก่อนค่ะมีการอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือ จากกระทรวงการคลังและก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุน ของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ไร่ละพันนะคะอันนี้นี่คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ สี่จุดสาม ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันที่วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละห้าวันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่สิบหกธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ จบแล้ว